ถ่ายคลิปเช้าอ่ะ
สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้วันที่ สิบห้า นะครับ กุมภานะครับ สองห้าห้าหก เนาะ MSX สีขาวนะครับการขโมยราคา พันสามร้อย นะครับมาติดตั้งเนาะไมล์รถอยู่ที่ ร้อยหกสิบกิโลนะโอ้ใหม่เลยนะเพิ่งออกนะ น่าจะไม่ค่อยได้ขี่นะ รถใหม่เลย เดี๋ยวจะมาเทสกันขโมยนะครับ
ต้องเร็วนะ
ตามที่โจรจนใช้เหล็กแหลมแทงเนาะเดี๋ยวเราจะมาแก้การขโมยกัน คือกดปุ่มล็อกสองครั้งนะครับ ตึกตึกถ้าใครโดนรถเรา รถจะไม่ร้องนะครับการขโมยทั่วไปโดนรถก็จะร้องเนาะจะรบกวนชาวบ้านฝนตกฟ้าร้องอะไรจะไม่ร้องเนาะ ขี่รถดังๆหน่อยมาใกล้ก็ไม่ร้องละของผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีสมมุตินี่กุญแจผีนะครับแทงเข้าไป บิด บิดปุ๊บ ร้องสตาร์ทไม่ติด บิดกลับ ก็ไม่หยุดนะครับ จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อก จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้น แต่การขโมยเรา ไม่สน ขี่รถตากฝนได้นะการขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าเนาะเดี๋ยวผมจะสั่งสตาร์ทที่รีโมทเดี๋ยวกดล็อกสองครั้งนะครับ ติดเลยนะครับกดปุ่มปลดล็อก หนึ่ง ติดเลยเนาะ การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังเนาะของผมขี่รถตากฝนได้เลย กดปลดล็อกก็
ลองของเลย
โอเคถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับมีโจร
เสียงมันเสียงตั้งอยู่คนนี้เหรอเออ
มีโจรใช้กุญแจผีสตาร์ทรถเราไป เราเห็นพอดีระยะร้อยเมตรเฮ้ยมาขโมยรถเราไปให้เรากดปุ่มปลดล็อกนะครับรถจะดับเองเลยนี่ รถดับเลยการขโมยราคาพันสองนะครับเอ้ยพันสามนะครับรับประกันให้หนึ่งปีนะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com Facebook ผมนะครับร้านกันขโมยรถ โอเคครับวันนี้วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ติดไปอีกคันเนาะโอเคครับผมครับ